กัญญาขอเลือกแม่เองนะคะ
พัฒนาการของกัญญาดีขึ้นทุกวันนะครับ เธอสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เกือบทุกอย่าง ถึงแม้ว่าอาจจะยังดูช้าๆอยู่บ้าง แต่ให้เวลาเธอสักนิด เธอจะค่อยๆปรับและค่อยๆเรียนรู้ ทารินทำได้ กัญญาเนี่ยก็ต้องทำได้ แต่ตอนนี้มีเรื่องหนึ่งนะครับ ที่กัญญาตามทารินไม่ทัน นั่นก็คือเรื่องของนมแม่ทอครับ ตอนนี้นมแม่ทอเนี่ยเสร็จทารินไปแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าทารินเขาพยายามที่จะฝึกดูดนมของแม่ทอครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็มีอยู่ว่าแม่ทอเนี่ยสูงมากๆครับ เด็กเมคาและเด็กกัญญาเนี่ยไม่สามารถยืนดูดได้เลย เขาทั้งสองไม่ถนัดครับ เขาก็เลยไม่พยายามต่อ ไปดูดนมแม่ของตัวเองดีกว่า เป็นเต้านมที่หนูทั้งคู่เขาเนี่ยเคยชินครับ ย้อนกลับมาที่ยายหนูทาริน เธอซึ่งโตกว่าใคร แถมมีความกระตือรือร้นในความพยายามที่จะฝึกดูดกิน ฝึกจนชนะครับ ได้นมสองเต้าของแม่ทอมาครอง อิ่มสบายท้องเขาเลยแหละครับ ไหนจะนมแม่วันดีของตัวเองอีก ก็สรุปเลยนะครับว่ากัญญาเลือกที่จะดูดนมของแม่วันดีของเธอต่อนะครับ ซึ่งก็คือเธอเลือกเองและทุกคนก็คงต้องตามใจเธอครับ ในส่วนของแม่ทอนั้นคุณพัฒน์บอกว่าแม่ทอชอบกินหญ้าที่อยู่ตามธรรมชาติครับ จะมีเวลาอยู่กับเด็กช่วงเช้าๆครับ และก็จะแยกตัวไปอยู่อย่างอิสระก็คือประมาณเที่ยงๆ เหตุผลก็คือแม่ทอเขามีปัญหาเรื่องของการกินครับ แม่เขาจะไม่กินอาหารที่ทีมงานตัดมาให้ ไม่กินต้นข้าวโพดและก็หญ้าปลูกนะครับ เลยจำเป็นต้องแยกกันเพื่อให้เขาเลือกกินในสิ่งที่เขาชอบครับ พอช่วงเย็นก็จะกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลายๆ อย่างต้องปรับและก็ต้องดูแลตามขั้นตอนนะครับ เชื่อว่าทีมงานคุณพัฒน์ทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อให้เด็กและครอบครัวเนี่ยมีความสุขกันครับ เพื่อให้เด็กและครอบครัวมีความสุขครับ ขอบคุณทุกๆการดูแลจากฟาร์มช้างภัทระและขอบคุณทุกๆการสนับสนุนจากสมาชิกที่อยู่ทางบ้านครับ